มันจบแล้ว หญ้าฝรั่นเป็นผลผลิตหลักของครอบครัวเราตลอดทั้งปีและตอนนี้มันหมดแล้วล่ะ กำหมัด หาทางถ่วงเวลาครอบครัวของนายไม่ให้พวกเขารู้เรื่องนี้ แง่ จะทำยังไงดีล่ะ ฉันจะไปขอความช่วยเหลือเดี๋ยวนี้ ลิลี่อยู่ที่ไหน ใกล้จะถึงเวลาอาหารเย็นแล้วนะ ห้องห้องห้อง เด็กคนนี้ทำไมเธอถึงเข้าไปในป่าเวลานี้นะ ฟิง ฉันไม่ได้เตือนนายเกี่ยวกับการสร้างปัญหาเหรอ <laughs> ฉันได้ยินมาว่าคนในเผ่ามีเครื่องรางบางอย่างที่ฉันอยากได้ แตงโมเหล่านี้สามารถใช้แลกเปลี่ยนได้ สิ่งนี้สามารถคงอยู่ได้ทั้งเผ่าสำหรับการปันส่วน แล้วนายจะชดเชยการสูญเสียของชาวนาได้อย่างไร มนุษย์มักจะทำทุกอย่างที่พวกเขาต้องการในดินแดนแห่งวิญญาณและปีศาจ ทำไมฉันต้องสนใจพวกเขาด้วยล่ะ ฉันไม่ชอบที่จะต้องจัดการเรื่องนี้ หยุดสร้างปัญหาที่นี่ซะ ในฐานะองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เสด็จลงมาจากสวงสวรรค์และไม่เคยเข้าใจความทุกข์ยากของโลกมนุษย์ บัดนี้คุณกำลังคิดแทนมนุษย์อยู่เหรอ อย่างไรก็ตามวิญญาณและมนุษย์ จะไม่มีวันได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติ อย่างไรก็ตาม หากคุณมีวิธีอื่นในการรับเครื่องรางนั่นจะดีมาก มิฉะนั้นแล้ว เราจะต้องเล่นเกม เส้นแบ่งระหว่างมนุษย์กับวิญญาณ อีกด้านหนึ่งของป่า ชิง นี่เธอดีขึ้นหรือยัง เห็ดหลิงจือเกือบจะดูดซึมได้เต็มที่แล้วล่ะ และฉันรู้สึกว่าพลังของฉันก็กลับมาแล้ว ขอบคุณพระเจ้าที่ตลอดเวลาที่เรารอให้เห็ดหลินจือเติบโตนั้นไม่เสียเปล่า แม้ว่ามันเกือบจะถูกเด็กสาวนั้นเก็บเอาไป กู้ ลิลี่ ผู้หญิงคนนั้นกับซ่งเฉียนหรือเปล่า หลายปีแล้ว เธอควรเลิกคิดถึงเขาสักที เจ้าทนทุกข์กับมนุษย์ยังไม่พอเหรอ มันคือหยดน้ำแห่งสวรรค์ โป๊ก เอ๊ะ เหม็นกลิ่นหมา เจ้าปีศาจน้ำ ปีศาจน้ำ มีข่าวร้าย มีบางอย่างเกิดขึ้นกับหยดน้ำบนท้องฟ้า แหวก นั่นเป็นเธอเหรอ เอ๊ะ อืม พี่ซ่งเฉียน อุทุมพร ปล่อยมือ ฉันว่าไม่ต้องถามอะไรแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับหยดน้ำบนท้องฟ้า ความรู้สึกนี้คืออะไรกันนะ เศร้า เฮ้ เลิกมองไปในอวกาศได้แล้วล่ะ ฉัน ในที่สุด พี่ซ่งเฉียนก็พบเธอ ดีจังเลยนะ เจ้าอันธพาล ทำไม เจ้าถึงวิ่งไปที่แม่น้ำในวันที่ฝนตกกันล่ะ อืม พี่อุทุมพรเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนไม่ใช่เหรอ เธอไม่ได้รับความประทับใจนั้นมาจากไหนเหรอ เจ้าควรคิดให้ดี ข้าอยู่ข้างเจ้าตลอด แต่ไม่สามารถปรากฏกายให้เห็นได้ มันจะมีประโยชน์อะไรที่จะมองหาข้ากันล่ะ โทษที ขอโทษทีนะ พี่อุทุมพรอยู่กับพี่ซ่งเฉียนมาหลายปีแล้วเหรอ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันเกลียดมนุษย์ พวกเจ้าช่างโง่เขลาไร้เดียงสา ที่พวกเจ้าทำคือสร้างความเดือดร้อนให้กับพวกเรา อุทุมพร ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่ทางนี้ อุทุมพร แบ้ ฉันอยู่ที่นี่ ปึง อืม อุทุมพรฉัน สองคนนี้ดูเหมือนจะแยกจากกันไม่ได้ มานี่ ห้องห้อง ฉันจะพาเธอไปที่ที่สนุก อะ ที่นี้ที่ไหนเนี่ย นี่คือจุดที่เธอขโมยเห็ดหลินจือยังไงล่ะ อ๋อ ที่เธอเจอมันช่างน่าทึ่งจริงๆ ปกติแล้วมนุษย์ไม่สามารถก้าวเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ได้ ภูตผีปีศาจอื่นก็จะรู้ว่าเป็นเขตของข้า จึงไม่กล้าเข้ามาย่างกรายเข้ามา เขากำลังจัดการเรื่องนี้กับฉันหรือเปล่า ฉันเล่าเรื่องแมลงปอน้อยให้เขาฟังได้ไหม ไม่นะน้องสาว แบก หลอดซังเมี่ยว อืม ไวน์ลูกพีชปีนี้ก็หอมดีนะ เอิง ท่านซังเมี่ยว โปรดเพลิดเพลินกับไวน์นี่กับแฟนสาวของท่านเถอะ นี่คืออะไร เอ๊ะ ฉันจะลางาน โจรที่มาขโมยไวน์พีชทุกปี มันกำลังร้องไห้ นี่คือไวน์ที่ดีที่สุด ในอดีตใช้ถวายเทพเจ้าเท่านั้น เนื่องจากวันนี้เธอรู้สึกแย่ ฉันจะให้เธอกินบ้าง เอ๊ะ อะ มีดาวเยอะเลย ไวน์ที่ดี มันคือหิ่งห้อย มีพวกมันมากมายไปจับพวกมันซะ เร็วเข้า เอ๊ะ เวียง ห้อง เอ๊ะ วายพีช หมา นุ่มมาก <laughs> กล้าดียังไงฮะ สั่งเมียว คุณโกหกฉันเหรอ ไหนหิ่งห้อยอยู่ที่ไหนกันล่ะ ฟิง เอ๊ะ ว้าว มันสวยมากเลยนะ เย้ <laughs> ฉันรักที่นี่จังเลย นอนลง ฟู กลับกันเถอะ ฉันไม่กลับ ฉันไม่สามารถติดตามพี่ซ่งเฉียนไปทั่ว และรบกวนเขาได้ทุกเรื่องอีกต่อไป <laughs> ฉันไม่สามารถอยู่ใกล้ๆพี่ซ่งเฉียน และขอให้เขาสอนวิธีทำตัวอย่างให้ฉันได้อีกต่อไปแล้ว <laughs> พี่ซ่งเฉียนของฉัน ฉันไม่ต้องการให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ สาวน้อย คิดเรื่องนี้ให้ดี เธอรู้สึกอย่างไร เอ๊ะ ว่าเธอชอบผู้ชายคนนั้นมากเท่าไหร่ พี่ชายซ่งเฉียนอ่อนโยนฉลาด ทั้งยังดูแลฉันอย่างดี ฉันมีความสุขที่ได้อยู่กับเขา เท่าที่เธอจำได้ เขาเป็นคนเดียวที่ทำให้รู้สึกแบบนี้หรือเปล่า อืม มันก็เป็นความรู้สึกที่คล้ายๆกับพ่อ แต่ก็ต่างออกไป เหมือนพี่ชายที่เคยอยู่บ้านข้างๆ ต่อมาย้ายไปต่างประเทศ เขาปฏิบัติกับฉันอย่างดี และเหตุผลที่ร้องไห้ล่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานหลายปี ในที่สุดก็ได้พบกันอีกครั้ง พวกเขามีเรื่องคุยกันมากมาย ในกรณีนี้พี่ซ่งเฉียนจะไม่มีเวลามาเล่นกับฉัน เอาล่ะ คิดดีแล้วหรือยัง เธอจะร้องไห้ต่อไปไหม แน่นอนว่าไม่อยู่แล้ว ในที่สุดก็ได้อยู่ด้วยกันหลังจากผ่านความยากลำบากมา พวกเขาไม่สามารถแยกจากกันได้อีก จากนั้นเธอไม่จำเป็นต้องอยู่ในภาวะที่ไม่ดีอีก อืม แต่ฉันแค่อยากร้องไห้นี่นา ไม่ว่ายุคสมัยใดมนุษย์ย่อมชอบที่จะแสวงหาปัญหาของตนเอง แต่ฉันก็ยังจะเศร้า ขอแค่เศร้าสักพักอีกสักพักเท่านั้นเอง ด็อกกี้ คุณสุดยอดมากเลยนะ ดูเหมือนว่าคุณจะรู้ทุกอย่างเลย ฟึบ ไม่แน่ใจว่าน้องสาวเป็นยังไงบ้าง เธอยังไม่กลับมาเลย เธออาจจะถูกท่านซังเมี่ยวรังแกหรือเปล่า พระเจ้า วางลง ซ่งเฉียนคนนั้นบอกว่าเขาจะไปหาลี่ลี่ และก็ยังไม่กลับมา โอ้ พวกเขากลับมาแล้ว เจ้าดำ ออกไปข้างนอกกันเถอะ อย่ารบกวนการนอนของลี่ลี่เลยนะ ท่านเซียนจุนคือเจ้าดำ เอ๊ะ เจ้าดำ นี่ เจ้าดำ ลืมเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ไปหมด ไปหาซังเมี่ยวกันเถอะ ฟึเธออยากให้พี่สาวของฉัน ช่วยปลูกหญ้าฝรั่นไหม ได้โปรด เนื่องจากพวกนี้เป็นดอกไม้ทั้งหมด พี่อุทุมพรน่าจะมีทางออกใช่ไหม อย่าไปหาพี่สาวของฉันอีกนะ เธอแทบจะหมดแรง พยายามช่วยมนุษย์คนนั้นเป็นครั้งสุดท้าย เธอเคยเป็นวิญญาณดอกไม้ที่มีพลังแข็งแกร่ง และดูแลวิญญาณและปีศาจสาวของป่าทั้งหมด ร่างกายฝ่ายวิญญาณของเธออ่อนล้า ในขณะที่พยายามช่วยมนุษย์คนนั้น ฉันรู้ดีว่าใครว่าเธอต้องทนทุกข์ทรมานอย่างไรตลอดหลายปีที่ผ่านมา ตอนนี้เธอฟื้นขึ้นมาแล้ว ฉันจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนั้นซ้ำอีก กำแน่น ขอโทษนะ ขอบคุณพระเจ้าที่เห็นหลินจือ รักษาพี่อุทุมพร ไม่ต้องห่วง ฉันจะไม่พูดอะไรกับเธออีก เธอเป็นเด็กที่ค่อนข้างรอบคอบ แต่นี่เป็นปัญหาที่ยุ่งยาก เธอจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้ยังไงเหรอ เออ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน จ้องมอง เอ๊ะ ทำไมเจ้ามาแอบอยู่ตรงนี้ ทท่านสั่งเมียว